สวัสดีพี่น้องไปอาตอยอยากกินส้มหมูแหม เดี๋ยวอาตอยเตรียมไว้มีกระเทียมนิดหน่อยจ้ะ อาตอยใส่เป็นข้าวเจ้าด้วยจ้ะ นี่ก็สิเป็นหมูอาตอยใส่เป็นช่วงไอ้หมูสันใน หมูสันในมันสินุ่มแล้วมันจะบ่มีเส้นเอ็นหลายนะพี่น้อง อยากกินแหมลองเฮ็ดกินเองเบิ่งเดี๋ยวมาปั่นกันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือกับชูรสเพื่อนๆเฮ็ดง่ายๆจ้ะ ลองมาใกล้ๆ ปล่อยใส่หมูลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือไปซ้อนโต๊ะหนึ่ง ซ้อนเครื่อง <laughs> พอไงสู้ก็เอาแต่มักเนาะจ้ะเนาะ ใส่เขาลงไปเลยจ้ะ อุ้ยเขาลืมไปแซงน้ำก่อน ให้กินง่ายๆเพื่อนๆ กระเทียมมาต่อยใส่ไปนิดเดียวจ้ะเพราะว่าย่ามกินอยู่นี่ย่ามมาต่อยนึกอยากย่ามออกไปข้างนอกเนาะกินกระเทียมมันติดแต่เอาต่อยปาดเส้นกลางออกแล้วจ้ะ เห็นบ่นี่เส้นกลางสีเขียวมันจะเหม็นนานเนาะ ต่อยใส่ไปนิดเดียวจ้ะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเอาต่อยไปใส่ไอ้ตอนห่อก็น่าจะเนาะ อยู่นี่อยากหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองเบิดเพื่อนๆ ยืนผิดข้าง อาต้อยเฮ็ดแบบปั่นไปเลยเด้อเพื่อนๆนี่ อาต้อยบ่ได้เอาหมูสับมาคั่นเอาเด้ ปั่นไปเลยทีเดียวง่ายๆ ปั่นจนข้าวเหนียวไปละ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนที่ข้าวเหนียวแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วปั่นๆจนเหนียวแล้วจ้ะ เดี๋ยวอาต้อยก็สิไปคั้นด้วยมืออีกแป๊บนึง ใส่กระปุกกันจ้ะ นี่ก็เป็นบักพริกแช่แข็งดอกเพื่อนๆ เป็นพริกสด เสร็จแล้วจ้ะหนึ่งกระปุก ปิดไว้จ้ะ เสียดายบ่มีหนังหมูเพื่อน อาต้อยคิดอยาก <laughs> บ่ได้ไปซื้อหนังหมูมาต้มเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะอยู่เยอรมันอยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเอง เฮ็ดเองเบิด เฮ็ดเอง เฮ็ดกินเองเบิด เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆอีก 5 มื้ออาต้อยก็จะมาแกะเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันส้มบ่ประมาณ 5 ถึง 7 มื้อละจ้ะเรียก 5 มื้อเฮามาเจอกันเพื่อนๆจ้า ครบ 8 มื้อมื้อนี้เพื่อนๆอาต้อยสิลองแกะเบิ่งเนาะมันสิส้มบ่ หอมหอม ดมเบิ่งก่อน หอมคัก เดี๋ยวอาต้อยสิลองเอาออกจากกล่องเนาะ ครบ 8 มื้อแล้วเพื่อนๆแหนมอาต้อย จะกินบ่ อาต้อยสิปาดซิมเบิ่งกันนะ เพื่อนๆงามงาม เดี๋ยวจะเอาไปทอดอาต้อยบ่กล้ากินดิบเนาะช่วงนี้ แต่อาต้อยบ่มีขิงถ้าบ่ได้มีขิงก็กินแกล้มก็กินก็แซ่บเนาะแล้วสิซิมให้เบิ่งจ้ะเพื่อน ส้มแล้วแต่ยังส้มบ่หลายเพื่อนๆจ๋าส้ม พอปานหนึ่งน่ะ ถึงส้มหมูปั่นอาต้อย รสชาติสิออกมาบ่แซ่บตามที่อาต้อยต้องการเนาะ แต่ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยนิดนึงเด้อเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนเพื่อนจ๋าหวัดดีจ้า